และการวิเคราะห์งานเพื่อความปลอดภัยเราจะได้มีเวิร์กช็อป งานง่ายๆสบาย บทที่ 4 ก็เป็นการป้องกันอันตรายจากการทำงาน นะครับการป้องกันอันตรายจากการทำงานมีอะไรบ้างการป้องกันอันตรายจากเครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์จากการยกเคลื่อนย้ายจากอัคคีภัยจากสารเคมีอันตราย เพราะว่าหัวหน้างานจะนำไปสอนกับลูกจ้างได้ว่าอันตรายจากสารเคมีจากสิ่งแวดล้อมในการทำงานมันมีอะไรบ้างสิ่งแวดล้อมทางกายภาพทางเคมีทางชีวภาพทางจิตวิทยาสังคมการอยู่ร่วมกันเครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์กฎหมายเขียนไว้ยังไงพวกนี้แหละครับ ทั้งหมดเราจะได้ทราบกัน ก็สามารถนำไปสอนพนักงานได้นำไปอบรมได้หรือกิจกรรมบริหารต่างๆได้ เจตนารมณ์ของกฎหมายก็เพื่อให้หัวหน้างานซึ่งใกล้ชิดกับพนักงาน ให้เข้าใจได้มากที่สุดนะครับ โดยเฉพาะหมวดที่หนึ่งนี้ครับจะพูดถึงเรื่องคำจำกัดความต่างๆหรือการเกิดเหตุ ต่างๆเหตุเกิดการเหตุการณ์ที่เกิดเหตุมันมีอะไรบ้าง นะครับนักทฤษฎีทาง safety เขาเขียนไว้อย่างไรบ้างเขายกตัวอย่างมาให้เราดูให้เห็นนะครับมาตรการป้องกันเป็นยังไงอุบัติเหตุมันเกิดขึ้นได้อย่างไร โดยเฉพาะอย่างยิ่งหลายๆโรงงานหลายๆบริษัทท่านก็ทำกิจกรรมเรื่อง 9,000 เรื่องของคุณภาพนะ 9,001